มาแล้ว
ลมแรงมาแล้วนี่
โอ้ เบา โดมปลิว คุณผู้ชมเลยครับ ที่จะมาถ่ายทำก็จะรู้ว่าเนี่ยคือกระท่อมเดิมๆ หลวงปู่ที่จะครอบเอาไว้ ก็คือตรงนี้แหละครับ คุณผู้ชมนะ สวัสดีทุกท่านเลยจ้ะ เนี่ยที่จะมาทำโดมนะครับ กระท่อมครอบหลังคาหลวงปู่เอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันลมที่จะไม่ให้พัดพากระท่อมหลวงปู่สวง หรือกระท่อมสูงไปนะครับ นะ ช่วยกันนะครับ ช่วยกัน เดี๋ยวจะไปขอเลขนะครับ ตามเลขแม่ คุณแม่เวยนะครับ คุณยายเวยนะครับ ป้าเวยนะครับ ท่านไม่เคยจุดธูปขอเลขหลวงปู่ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก จะจุดธูปขอเลขหลวงปู่ว่าจะเป็นเลขอะไร เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันกับคุณยายเวยนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ รอลุ้นนะครับ ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับผมทิศทันช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้มาติดตามการรื้อข้างๆ รอบกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ กระท่อมบ้าน กระท่อมสูงนะครับ บ้านจะบก ตำบลตะวัง อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยมาเจอคุณยายกำลังจะจุดธูป อ่ะ จุดธูปแล้ว สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า โอ้ วันนี้รื้อแล้ว รื้อกระท่อมแล้ว เอ้ย ไม่ใช่รื้อกระท่อม รื้อข้างๆ
ข้างๆ รื้อข้างๆ เอาไว้กระท่อมเดิม กระท่อมเก่า กับทำหลังคาครอบกระท่อมเก่าของหลวงปู่
โอ้โห เป็นครั้งแรกเลยที่คุณยายที่จะมาจุดธูป
จุดธูปเสี่ยงโชคครั้งแรก ไม่เคยจุดเลย มาอยู่กับหลวงปู่ไม่เคย เพราะยายไม่เคยเล่นหวย
จ้ะ วันนี้คิดยังไงอยากจุด
อยากจุดว่าให้ลูกหลานช่วยสร้างกระท่อมครอบ หลังคาครอบหลวงปู่ไว้ ครอบอันหลังเก่าไว้ เพราะว่ามันกลัวมันจะหัก ก็จะครอบไว้ไม่ให้มันผุมันพัง ก็จะได้อยู่สบาย ไม่กลัวฝนตกก็ไม่กลัวลม เพราะลมมันแรงก็กลัวไม้มันไม่แข็งแรง
จ้ะ
ก็เลยจุด จุดก็ได้หนึ่ง
ได้เลขแล้ว
ได้เลขแล้ว
โอ้ ได้เลขแล้ว แล้วก็บอกบุญ FC ด้วยนะครับ จ้า เดี๋ยวขออนุญาตส่งเลขนิดนึงเนอะ แล้วค่อยคุยกับยายต่อเนี่ย 845 845 โอ้ เลขสวยนะยายเนาะ
จ้ะ
โอ้ เลข 845 คุณยายเวยนะครับ
เอาอ้อยเด้อ เอาเด้อ อ้อยโกนเจ้าเด้อ เอา อ้อยโกนเจ้าช่วยนี่ ช่วย ครับ กันติ่งสังกะสีติ่งแดกมาครอบหน่อยเพลงมาห้อยแล้ว
ยายคุยภาษาอะไรผมฟังไม่ออก เฮ้ย
<laughs> คุยภาษาเขมรกับหลวงปู่
ถ้าเป็นแปลไทยแปลว่าไงนะยาย
ให้ลูกหลานช่วย ให้หลวงปู่ช่วยลูกช่วยหลาน จุดก็ให้ได้ จุดธูปเสี่ยงโชคก็ให้แม่นๆ ให้หลวงปู่ให้แม่นๆ จะให้ลูกได้หลาน ให้ลูกหลานได้ซื้อ จะได้ถูกและจะได้ช่วยสร้าง ช่วยซื้อเหล็กซื้อกระสังกะสี จะได้ครอบไว้ให้
โอ้
ให้เสร็จ
ตอนนี้กระท่อม เสานี่ได้แล้ว
จ้า
เสาได้แล้ว
เสาได้แล้ว
เหลือแต่เหล็กกับกระสังสี จะใช้เหล็กบ่ยาย
จ้า ใช้เหล็ก
ตอนนี้กำลังรื้อ รถไถมาช่วยกันดันปรับปรุงพื้นที่ ก็พังจริงๆ เนาะยายเนาะ ถ้าลมมาแรงๆ มันจะโอกาสจะพังไหมนี่
ฮะ
พังบ่ โอ้ย น่ากลัวเนาะ
โอ้ น่ากลัวนี่ โอ้ ฝนมาแล้ว
มืด มืดมาแล้ว โอ้ย ปู่ไม่ให้ลมแรงหรอกแถวนี้นะ ปู่ต้องป้องกันเอาไว้ลูกหลาน อันนี้เสาใหม่เนาะ ตรงนั้นเนาะ มีแต่ของใหม่เนาะ
จ้า
อ๋อ มีแต่ของใหม่นะครับ FC ก็เห็นว่าถ้าใครช่วยบุญ 500 บาทขึ้นไปก็
ได้เหรียญ
ให้เหรียญด้วย คุณยายมีเหรียญให้ด้วย
จ้า
ว่าคุณยายเก็บไว้นะครับ เหมือนกับจะเก็บไว้มาสร้างอันนี้หรือเปล่า ครับ อ่ะ เนี่ยเหรียญนะคุณยาย คุณยายดูเหรียญสิ
เหรียญหลวงปู่นี่ นี่ดูเหรียญ
เหรียญหลวงปู่ เหรียญรุ่นอะไรนะยาย
เหรียญหลวงปู่บารมีให้ทาน
บารมีให้ทาน วัดบ้านจะบก
วัดบ้านจะบก
เห็นว่าสร้างตอนพระใหญ่เมื่อ 58 เนาะ
จ้า
โอ้ สร้างนานแล้วเนี่ย บารมีให้ทานว่าหมดแล้ว เห็นหลวงพี่ว่าหมดเกลี้ยงเลย ไม่มีเหลือแล้ว เหลือกับพี่สุทนคนเดียว
จ้า
ตอนนั้นหมดแล้ว เนี่ย 500 บาทขึ้นไปเด้อนะ ถ้าร่วมบุญก็ได้เหรียญด้วยนะครับ ได้บุญด้วย ได้เหรียญด้วย อ่ะ คุณยายลองเอาด้านหลังนะ ไก่
มีไก่กับว่าว
โอ้ ไก่กับว่าว อ๋อ
หลวงปู่ชอบไก่กับว่าว
โอ้ สวย ไก่กับว่าวนะฮะ เหมาะเลยตรงนี้นะ เลขสวย เลขสวย เลขเหรียญ อ่ะ โอ้ย เลขเหรียญก็มีนะคุณยาย เลขเหรียญก็มีนะ โอ้ สวยมากเลย อ่ะ แคปหน้าจอไว้ดูเอา คุณยายขอดูด้านหน้าหลวงปู่นิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอดูด้านหน้าหลวงปู่ หลวงปู่นั่งทำอะไรเนี่ย
นั่งให้ทาน
มันให้ทานเนาะ
จ้ะ
โอ้ บารมีให้ทาน หลวงปู่ให้ทานเลย
ทาน โปรยทาน
โปรยทานบ่
จ้ะ
รุ่นอะไร บ้านจบกรุ่น 1 บ่
รุ่น 1
รุ่น 1 บ้านจบกไหม
รุ่นแรก
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งยาย โอ้ ก็สวยดีนะ สวยนะยาย สวยดีนะ นี่ครับ อ่ะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะยายเนาะ
จ้า
นะ เดี๋ยวเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนี่ย ถ้าใครสร้างช่วย 500 บาทขึ้นไป แต่ว่าหลวงพี่บอกว่า อาจจะจดชื่อไว้ก่อน อาจจะส่งให้ทีหลังพร้อมกัน ไม่ยาย เพราะว่าจะส่งทีเดียวยาก
จ้า
นะครับ ก็ให้หลวงพี่จดชื่อไว้แล้วก็โอนปัจจัยมาทางหลวงพี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเบอร์โทรหลวงพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ เนี่ย เบอร์โทรหลวงพี่พระวิโรจน์นะครับ อ่ะ เนี่ยครับ FC นะครับ ของหลวงพี่นะครับ วิโรจน์นะครับ 0534568329 นะครับ เบอร์โทรหลวงพี่นะ เนาะ ยายเนาะ เบอร์โทรนี่แหละเนาะ
จ้ะ เบอร์โทรนี่แหละ
ก็เบอร์โทรนี้แหละครับ แคปหน้าจอไว้ดูเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ แล้วเลข อ่ะ คุณยายโชว์เลขด้านหลังให้ FC ได้ดูหน่อยนิดนึงนะครับนะ อ่ะ สาธุ สาธุ อ่ะ อันนี้เลขของฝาเครื่องดื่ม ฝาเครื่องดื่ม 298 นะครับ ฝาเครื่องดื่ม อ่ะ เลขของยาย คุณยายต้องกลับเอานะ <laughs> คุณยายเขียนกลับ อ่ะ กลับเอาดูนะครับ 854 854 เลขของคุณยาย ชอบไหมยายเลขแบบนี้
ชอบ
ว่าเลขสวย
ยายไม่เคยจุด หลวงปู่ของ
อ๋อ ก็เลยชอบเลขนี้
จ้ะ
ไม่เคยจุดครั้งแรก ไม่รู้ว่าครั้งแรกจะหมูหรือจ่ารอดู <laughs> เออ อ่ะ ยายมีอะไรจะบอก FC ไหม บอกบุญ FC หน่อย
ก็บอก ยายก็ไม่รู้จะพูดเนาะ
บอกบุญ FC หน่อยว่าให้ช่วยอะไรบ้าง
เออ สาธุลูกหลานเอ้ย ให้ช่วยยายหน่อยเด้อ จะทำครอบกระท่อมหลวงปู่ไว้ อยากให้ลูกหลานช่วยว่าให้ช่วยหลังคา สังกะสีสันไทยกับเหล็ก ไม่พอ ไม่มีเงินพอ เสาเขาช่วยแล้ว มีจิตศรัทธาเขาให้แล้ว ลูกหลานเขาให้แล้ว แต่ยังอยู่ที่อะไร ที่อะไรกระเบื้อง เอาอะไร สันไทย สันไทยกับเหล็ก ยังไม่มีเงินซื้อ ก็อยากบอกให้ลูกหลานช่วยยายด้วย ช่วยหลวงปู่นี่ รอให้หลวงปู่อยู่ ยายอยู่กับหลวงปู่ ยายไม่เคยจุดธูปหรอก เพิ่งจุดนี่แหละ ยายมาอยู่ตั้งนานแล้ว
ไม่เคยจุดธูปเลข ไม่เคยจุดธูปขอเลข
เสี่ยงโชค ยายไม่เคยจุด เพิ่งจุดนี่แหละ
เคยแต่จุดธูปบอกหลวงปู่เฉยๆ
จ้ะ
อ๋อ
จุดแต่ธูปบอกหลวงปู่กับสวดมนต์กับหลวงปู่นี่แหละ ทุกวัน
คุณยายสวดมนต์บ่อยไหมทุกวันนี้
จ้า ทุกวัน เช้าเย็น
อ๋อ เช้าเย็นด้วย
เช้าเย็น
เช้ากี่โมงกี่
เช้า ตอนเช้าก็ลุกตี 3 สวดตี 4
สวดตรงนี้น่ะ
จ้า ทุกวัน
ลมแล้ว ลมมาแล้วหลวงปู่ หลวงปู่เด้อ ขออนุญาตเด้อจ้ะ โอ้ย ลมแล้วแล้ว เอ้ย หลวงปู่ อ่ะ ลมแรงมากเลย ได้หลวงปู่ลองเฉยๆ <laughs> มาแล้วเนี่ย หลวงปู่มาแล้วนะครับ โอเคครับ FC เลขประมาณนี้เด้อ